แน่วแน่แก้ไขใน สิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิ่นทองหลังองค์ พระปฏิมา
ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร
นายกิตติพัฒน์ ศรีฑาพุฒ นักเรียนชั้นม.3 ของโรงเรียนชุมชนนาดีหนองไผ่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นผู้ที่ขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ความฝันอันสูงสุด และเป็นตัวแทนของ โรงเรียน และเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 ในการเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม นักเรียนระดับชาติที่จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมกับได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ นักเรียนได้แสดงออก ถึงความรักชาติ รักสถาบัน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระมหากษัตริย์ไทย และ มีความตั้งใจที่จะ ประพฤติตนดำเนินตนตามแนวพระราชปณิธานของพระมหากษัตริย์ เป็นกิจกรรมที่แสดงออกถึงความภาคภูมิใจในความเป็นไทยของนักเรียน และความนึกถึงความเสียสละของบรรพบุรุษที่ได้ สร้างชาติไทยของเราให้เป็น ปึกแผ่น ตราบเท่าทุกวันนี้
โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่
สวัสดีครับกระผมนายกิตติพัฒน์ ศรีธาพุทธ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนชุมชนบ้านนาดีหนองไผ่ครับ ความเป็นมาของผมต้องย้อนไปเมื่อผมอยู่ป.2 ในตอนนั้นคุณครูคอยถามนักเรียนในห้องเรียนว่าโตมานักเรียนอยากเป็นอะไร ผมก็เลยตอบไปว่าอยากเป็นทหาร เพราะว่าทหารเป็นผู้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และเป็นอาชีพที่มั่นคง จนกระทั่งตอนนี้ผมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 พอดีมีคุณครูท่านหนึ่งแนะนำให้ผมฝึกร้องเพลงพระราชนิพนธ์เพื่อนำไปแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรม พอผมได้ฝึกร้องเพลงตามที่คุณครูบอกแล้ว ผมรู้สึกภาคภูมิรักชาติศาสน์กษัตริย์มากขึ้น ก็เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจในการร้องเพลงครับ
ขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกเมื่อ
ดิฉันนางละอองเดือนคนยัง ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านนาดีหนองไผ่ ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 ค่ะ ในความคิดของดิฉันคิดว่าการที่เรามาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนั้น หรือมาเป็นผู้บริหารโรงเรียนนั้น เราจะต้อง ช่วยส่งเสริมนะคะ ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนของเรานั้นเป็นผู้ที่ มีความสามารถมีศักยภาพที่ตัวเองยังไม่พบ ต้องค้นออกมาให้ได้ ต้องค้นต้องดึงออกมาให้ได้ เราเชื่อว่านักเรียนทุกคน ที่เกิดมาหรือ ได้เข้ามาในโรงเรียนนี้จะต้องได้แสดงต้องมีเวทีแสดง เพราะเขาทุกคนนั้น เป็นผู้มีศักยภาพ มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพในตัวเพียงแต่ว่า ตัวผู้นำเองคือผู้บริหารและคณะครูจะส่งเสริมเขาได้อย่างไร ดิฉันมีแนวความคิดอย่างนั้น ก็เลยมาอยู่โรงเรียนนี้ครั้งแรกเลยบอกว่า ให้คุณครูทุกท่านได้พยายามดึงเอาความสามารถเอาศักยภาพของเด็กนักเรียนของเราออกมาให้ได้มากที่สุด โดย พยายามเอาเด็กทุกคนมาทดสอบมาส่งเสริมว่าเด็กคนไหนถนัดด้านไหน กิจกรรมแต่ละอย่างสอดรับอย่างไร ส่งเสริมเขาได้อย่างไร และรายการที่ ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจมาก ที่เราสามารถ ค้นพบว่าเด็กคนนี้เขาสามารถร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3ในเพลงความฝันอันสูงสุดได้ไพเราะ เหมือน ต้นฉบับเพราะเขาร้องออกมาจากใจของเขา เขาชอบเขาเคยถามเขาว่าทำไม กิติพัฒน์ถึงชอบร้องเพลงนี้ ซึ่งมันเป็นเพลงค่อนข้างที่จะ เพลงยาก แล้วเป็นเพลงที่สันติลุนเพเอามาร้องนั้น มันเป็นเสียงคนผู้มีอายุ แต่เขากลับชอบเพลงนี้ เขารักเพลงนี้อยู่แล้ว เขาก็เลยร้องเพลง ความฝันอันสูงสุด เพลงพระราชนิพนธ์ จนกระทั่งก็ประสบผลสำเร็จได้รางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศระดับชาติ การแข่งขันศิลปกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด นี่ก็คือเป็น ผลผลิต หรือผลพวงจากการที่เราได้ ค้นหา ศักยภาพของเด็กดึงศักยภาพของเด็กออกมาและส่งเสริมให้เขานั้นได้แสดงความสามารถศักยภาพของเขาและมีเวทีให้เขาได้ แสดงออก นี่คือหน้าที่ของผู้บริหารและส่งถ่ายทอดไปยังครูเพื่อครูที่จะไปค้นคว้าค้นหา และดึงศักยภาพของผู้เรียนออกมาจากเขาให้ได้เพื่อเขาจะนำไป แข่งขันหรือไปโชว์ไปแสดงเพื่อนำมาซึ่งชื่อเสียงของทางโรงเรียนชื่อเสียงของตัวเขาเองชื่อเสียงแก่วงตระกูลของเขาญาติพี่น้องของเขารวมถึงชุมชนนี้ด้วยนะคะ
ก็เพราะกองเธอ ของไทย